ครับสวัสด
เรานั่งเตยเตี
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเนาะ
นั่นเด้ จันน้องกันสิเห็นบ่เบิ่งที่ละในกล่อง
มื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ที่วัด
ครูบาวงไว้อยู่นั่น
บ้าน หินงม ตำบลสร้างนกท้าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้ก็สิมาขอโชคขอลาภ ให้กับแฟนช่องแฟนคลับที่ติดตามแอดนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ถ่ายเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะ มื้อนี้สิมาจุดธูป ขอโชค อยู่ที่แม่ตะเคียนมาลัยทอง
เรานั่งเตย
นะครับ หลังจาก ที่เพิ่นนำขึ้นมา
จันน้องกันสิเห็นบ่เบิ่งที่ละในกล่อง
ได้บ่กี่มื้อนะครับผมก็ให้โชคกันมาอยู่ตลอดนะครับส่วนมากแม่มาลัยทองเพิ่นจะให้โชค
ครูบาวงไว้อยู่นั่น
หวยฮานอยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้แอดจะมาจุดธูปขอโชคให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ครับธูปก็จุดแล้ว ครับธูปก็จุดไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอให้ธูป ไหม้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจะซูมให้เบิ่ง อันนี้เป็นขอเป็นหวยใหญ่ให้ท่านผู้ชมนะครับ ขอโชค ขอโชคใหญ่ให้ครับ อยู่ที่ตะเคียนแม่มาลัยทอง วัดบ้านหินงม ตำบลสางนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงมื้อนั้นเท่านั้นแอดก็อัดคลิปบ่ได้นะครับพอดี กับผิด กฎชุมชนนะครับ ทาง YouTube เพิ่นบ่ให้โชว์ตัวเลขนะครับผมบ่ให้โชว์ตัวเลข บ่ให้โชว์ตัวเลขบ่ให้เขียนตัวเลขนะครับ บ่ให้เขียนไว้โดนบ่ให้เขียนไว้นาน ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมตั้งใจเบิ่งให้ดีนะครับเด้อตั้งใจเบิ่ง ตั้งใจเบิ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพลาด ตัวเลขไปนะครับ เพราะว่าแอดจะบ่ได้ขึ้นตัวเลขไว้ให้นานนะครับผม แอดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามแอดมาโดยตลอดนะครับในงวดนี้ เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ลองเอาไปหา รุ่นสลาก กินแบ่งไว้นะครับตัวเลข อยู่ที่ ตะเคียนแม่มาลัยทอง เดี๋ยวธูปกำลังจะไหม้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะซูมให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้แล้วเตรียมสมุดปากกาจดไว้นะครับ ครับผมนี่ครับผมตัวเลขที่แอดมาจุดธูปขออยู่ที่ ตะเคียนแม่มาลัยทองนะครับอยู่วัดบ้านหินงม นะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีชัยนะครับ มีโชคแล้วก็อย่าลืม มีโชคแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญอยู่ได้นะครับเด้ออยู่ที่ วัดบ้านหินงมครับมาทำบุญได้ กับแม่มาลัยทอง ครับ ตัวเลขก็เบิ่งดีนะครับผมตัวเลขอาจจะมีมีสี่มีหก นะครับทั้ง ตัวที่สามอาจจะเป็นเจ็ดเป็นสองเด้อครับพี่น้อง นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับเด้อในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนี้นะครับ